สวัสดีค่ะ มาพบกับนะคะ หมอดูคือฉันแบ่งปันวิชาความรู้ในวิชา 7 ตัว 9 ฐานกันอีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมนะคะคือนะคะดวงนี้นะคะก็ได้นำมาจากตำราของท่านอาจารย์พ่อเจษฎาคำไหลนะคะ ปรมาจารย์ 7 ตัว 9 ฐานนะคะ ขออนุญาตนะคะ อาจารย์พ่อ นะคะเราก็วันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะดวงชะตานะคะของคนที่สามารถสร้างฐานะได้โดยง่ายนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สร้างยังไงมันดูยังไงมันถึงจะทำให้สร้างอะไรและประสบความสำเร็จได้ง่ายๆนะคะ คือหลักๆของดวงชะตาเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับดวงชะตาที่ร่ำรวยและสุขสบายมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะนะคะ คือว่ามีพ่อแม่นะคะญาติพี่น้องนะคะที่มีฐานะดีมาก่อนนะคะ แล้วก็ภพที่เกี่ยวกับการเงินการงานนะคะของเจ้าชะตาก็ต้องดีนะคะ รวมทั้งนะคะตัวตนของเจ้าชะตาก็คือภพอัตตตนุนะคะ ต้องดีด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าภพไหนที่ต้องดีบ้างนะคะ ก็มาดูภพปิตาค่ะ มาตา นะคะทนังค่ะ แล้วก็โภคานะคะ กระดุมพระนะคะ กัมมะนะคะ เรื่องการงานลาภะค่ะนะคะ รายได้โชคลาภต่างๆ แล้วก็สุภะนะคะ และนะคะมาดูที่อัตตะกับตนุด้วยนะคะ แล้วก็พันธุอีกภพหนึ่งนะคะ ลืมไปเลย ต่อไปเราก็มาดูที่ดาวพฤหัสกันนะคะ หัวหน้าดาวบุญนะคะทนางนะคะ กระดุมพระสุภะนะคะ โภคสมบัตินะคะ นาวังนะคะ ฐาน 14 จักรพรรดินะคะ ไม่ชนเสียนะคะ ฐาน 14 คือฐานที่ดีมากนะคะ แล้วก็เลขดาวบุญด้วยหัวหน้าฝ่ายบุญด้วยนะคะ ต่อไปเราก็มาดูดาว 7 กันนะคะ มาตาค่ะ พันธุนะคะ ลาภะ นะคะ สิทธิโชคนะคะ และภริยังนะคะ ฐาน 20 ค่ะ ฐานเป็นฐานกำลังของตัวเองนะคะ เป็นฐานที่ดีมากเลยนะคะ ก็จะส่งผลให้ ดวงชะตาเข้มแข็งนะคะ ดาวต่อไปนะคะ เราก็มาดูที่ดาวศุกร์กันนะคะ ปิตานะคะ สหัชชะกัมมะนะคะ มหาอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ยาตินะคะ ไม่ชนเสียเลยนะคะ ฐาน 17 นะคะ เป็นกำลังของพุธแต่เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ เป็นคู่ธาตุกันก็จะส่งเสริมกันให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็ตามมาดูดาวอาทิตย์กันต่อนะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ที่โภคานะคะ ปุตตะพยายะนะคะ มหาอุบาทนะคะทนังนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะเป็นฐาน 9 แล้วชนเสียนะคะ ฐาน 9 เป็นฐานระดับดี แต่พอชนเสียก็จะถูกบั่นทอนลงมาให้เหลือแค่ระดับกลางๆ แต่ก็ยังดีนะคะ เป็นระดับกลางถือว่าดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวตนของเจ้าของชะตากันบ้างนะคะ เราก็จะมาดูที่ภพอัตตะนะคะ เรามาดูที่อัตตะค่ะ ชนนะคะ ปัตตนินะคะ ทาสีทาสานะคะ มาชนนะคะ มหาโจรเนาะ แล้วก็มาชนเคหังนะคะ แต่เรามาดูฐานค่ะนะคะ เป็นฐาน 8 นะคะ เป็นฐานกำลังของตัวเองในพื้นดวงชะตานะคะ ก็ถือว่าดีมากนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตนุค่ะ ตนุนะคะ ชนมรณะนะคะ ชนหีนะนะคะ แล้วนะคะ มาดูนะคะ เป็นเสียชนเสียเนาะ เรามาดูฐาน 8 นะคะ ก็ชนตัวอีกเหมือนกันนะคะ ฐาน 9 ก็เป็นสกกะนะคะ เป็นฐานรองรับ 11 นะคะ เป็นกำลัง 11 ก็คือนะคะ ที่เราเคยเรียนกันมานะคะ ชั่วบวกชั่วกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็ฐานดีด้วยนะคะ เป็นฐาน 11 นะคะ ดวงนี้นะคะ ก็เลยไม่ส่งผลร้ายนะคะ ทั้งที่ความจริงเนี่ยนะคะ ตัวเนี่ยก็ชนเสียนะคะ แต่ถือว่ากลายเป็นดีนะคะ โดยรวมของพื้นดวงแล้วเนี่ย โดยรวมของดวงชะตานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภพปีตามาตานะคะ พันธุนะคะ ทนัง โภคากดุมภะนะคะ กัมมะลาภะและสุภะนะคะ ล้วนเป็นดาวที่ดีนะคะ อยู่ในภพที่ดี ฐานที่ดีนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ไม่ชนเสียเลยนะคะ แล้วก็อัตตะกับตานุนะคะ ก็ดีด้วยนะคะ เป็นดวงนี้นะคะ จึงเป็นดวงชะตาที่สามารถสร้างฐานะได้โดยง่ายนะคะ อาจจะไม่ตรงนะคะ ตามในดวงนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ขอให้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็สามารถสร้างฐานะได้ง่ายเช่นกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคดีค่ะ